สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand จะพาท่านมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะมาพบกับปู่โสเป่าข้ามทวีปนะครับวันนี้ดีใจมากเลยนะครับเดี๋ยวกราบปู่ก่อนนะครับสวัสดีครับ วันนี้ผมมีความยินดีที่จะ ขอความอนุเคราะห์ความกรุณาหลวงปู่ช่วยลงยันที่ตัวผมหน่อยได้ไหมฮะเป็นยันมหาอุดหรือยันเสน่ห์อะไรก็ได้ฮะของสายปู่
ได้ ไม่มี
นะครับ
ไม่มีหรอก
นะครับหลวงปู่เดี๋ยวผมให้หลวงปู่เป่าเลยนะฮะ นะ
นานาทองเพียงของแก่ยายิ่งจากที่ตัวหามีคนปัญญาเห็นดียะอินดุปิปิโสโมพุทธายะ อ่าได้
อ๋อยันเยอะเลยครับปู่
ยัน
ยันตรงไหนเยอะ เดี๋ยวให้ปู่ดูด้วยนะครับปู่จะสัมผัสได้นู่นนี่นั่นจะได้หมด
อ่าได้
เออปู่ครับแล้วก็ตะกรุดที่เอวนี่ดีไหม ตะกรุดที่เอว เนี่ยตะกรุดตัวเนี้ย ดีไหม เนี่ยปู่เป่าด้วย
มหาตถาปินาตะกะ ติตินามาราตติโมติ สารปัจตุปราติยัง ธัมมังนัตตาสารปัจตุปราติยังอุทังอัตโตนะโมพุทธายะ อ้าว
อันนี้เป็นตะกรุดเกี่ยวอะไรฮะหลวงปู่
ใช่ได้
ที่ปู่เห็นเนี่ย
ป้องกัน
ป้องกันนะ
ป้องกันทุก
ครับผม
สิ่งอย่างแหละ
โอเคครับขอบคุณครับ วันนี้